เจริญธรรมสำนึกดีครับ วันนี้ก็พบกับหมอแตงบ้านราชอีกวันนะครับ ส่วนที่อยู่ตรงนี้ก็คือบ้านราชธานีอโศก ปกติเราก็จะมีน้ำตกน้ำโตน เราก็จะมีองค์พระ ที่ไว้ให้ ชาวบ้านได้เข้ามาพักผ่อนกันนะครับนี่ฝั่งทางนี้ทางขวามือนี้ก็จะเป็น องค์พระ พระพุทธรูปอันนี้ทำมือเหมือนกับ มันก็บอกว่า โอ้ รักนะเลยนะ ทีนี้ความหมายของ พระพุทโธองค์นี้ก็คือปางตีรักก็จะมีลักษณะชูสามนิ้ว อย่างนี้ ให้ให้รู้ว่า คนเรามนุษย์เราเนี่ยต้องทุกวันนี้ต้องอาศัยพึ่งพากันต้องรักกันเคารพกันทั้งหมดแล้ว จะจะทำเป็นแตกแยกไม่ได้แล้ว วันนี้หมอแตงก็ มีโอกาสได้ มานั่งอยู่ตรงนี้เพราะว่าว่างจากงานก็คือ แพ็กยาเสร็จแล้วก็เตรียมที่จะออกไปหายาอีกรอบหนึ่ง สถานที่หมู่บ้านราชธานีอโศกนี้ก็ มีบรรยากาศที่ดีนะครับแล้วก็มีทั้งน้ำตกน้ำโตนมีสถานที่ท่องเที่ยวสมมติว่าใครที่อยากจะมาที่นี่ก็ เข้าไปใน Google เลยนะครับแล้วก็กดดูว่า น้ำตกผาแหงนตำบลบุ่งไหมอำเภอวาริน จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็ตาม Google เข้ามาเลยครับก็จะมาถึงตรงนี้ เราก็จะมาเจอบรรยากาศที่หมอแตงนั่งอยู่นี้แล้วกันนะครับ วันนี้จะนำเสนอต้นไม้ อะไรนั้นเดี๋ยวติดตามหมอแตงไปดูกันเลยนะครับเราจะมีตัวยาตัวไหนที่ให้ท่านผู้ชมได้รู้จักแล้วก็เอาไปกินเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับมาถึงตรงนี้ก็จะเห็นโอ้บรรยากาศในหมู่บ้านก็จะเต็มไปด้วยป่าไม้เหมือนกัน แม้ขณะที่น้ำท่วมบ่อยๆเราก็ผลิตขึ้นมาใหม่ทุกปีนะครับพอท่วมปุ๊บล้างไปหมด เราก็ทำขึ้นมาใหม่ทุกปีปีนี้ก็งอกงามแล้ว เนี่ยต้นโพต้นไทรพวกนี้เป็นยาได้หมดนะครับแต่ว่าวันนี้ ยังไม่ได้พูดถึง อันนี้ก็มาสะดุดเอาต้นหนึ่งที่อยู่ ข้าง ห้องน้ำพอดีเขาปลูกไว้ ก็มาเจอว่าเอ๊ะทำประโยชน์อะไรได้บ้าง ก็เลยมาดูใกล้ๆครับ ดูใกล้ๆเราก็จะเห็นเป็น ใบลายๆนะครับใบลายๆเอ่ออม อมแบบช้ำๆหน่อยสีม่วงๆหน่อย ใบลายสีม่วงข้างหลังใบก็จะ เป็นสี ช้ำไปเลยนะครับเป็นสีม่วงไปเลย ทุกอันนะครับนี่ ยอดก็จะแตกใบคู่แล้วก็มีใบเดี่ยวขึ้น ตรงยอดนะครับ ตัวนี้เราจะสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้พอมาเห็นอย่างนี้แล้วปุ๊บเนี่ย หมอแตงก็รู้แล้วเพราะเคยใช้อยู่ ก็เด็ดเอาไปสักหนึ่งกำมือนะครับนี่เราจะเด็ดเอาไป ทีนี้เวลาเราจะเพาะชำเราก็ ทำได้เหมือนกันก็เอาเอาประมาณนี้ไปเสียบไว้ใน ในถุงเพาะชำนะครับ ปลูกง่ายเป็นประเภทหญ้านะครับ
ค่ะในช่วงเวลา
ทีนี้เราก็เอาไปเลย หนึ่งกำมือ วันนี้หมอแตงมาเจอก็จะเอาไปปลูกด้วย
ในช่วงเวลา
อันนี้เรียกชื่อว่า หญ้าไผ่น้ำ พอดีทักทายกับเพื่อนที่ทำคลิปวิดีโอเหมือนกันนะครับเขาจะเป็นทีมสื่อ เราก็ มาทำเหมือนกันนี่พอเด็ดได้ เอาเยอะๆหน่อย
ชมการแสดงของนักเรียนชั้นม หนึ่ง ม สอง ม สาม
ประมาณหนึ่งกำมือของเรา
สัมภาษณ์นักเรียน
เวลาเราจะไปต้มกินนะครับ
รู้สึกอย่างไรจะจบแล้วมีอะไรจะบอก
เราก็จะเอาไป
ซึ่งเป็นการ
หนึ่งกำมือ
นะคะ
หนึ่งกำมือของเราเนี่ย
เมื่อฟังการเปิดใจ
ก็แล้วแต่ว่าใครกำเล็กก็เอา เล็กใครกำใหญ่ก็เอาใหญ่นะครับ
ม สามวิถีชีวิตของนักเรียนชั้นม
พอแล้วได้ขนาดนี้
ในช่วงเวลาประมาณ
นะครับอันนี้ก็จะไปแก้เกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะ ทางเดินปัสสาวะอักเสบไตบวมขาบวมเท้าบวม ตัวบวม พวกบวมทั้งหลายแหละแล้วก็ฉี่ขัดเป็นนิ่ว ก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นนิ่วนี่ต้องไปผสมหลายตัวนะครับ อันนี้จะบำรุงไตขับปัสสาวะได้ดี ทีนี้เอาไปอย่างนี้ก็ไปล้างน้ำให้สะอาดนะครับยาเดียวเราก็ จะถูกบางคนนะ เพราะฉะนั้นแล้วส่วนใหญ่โบราณเขาเลยใช้ยาเป็นยาตำรับ ยาตำรับก็คือยาหลายตัวพอผสมแล้วมันจะได้ออกสรรพคุณได้ดี ดีกว่ายาเดียวแต่บางคนถูกยาเดียวก็กินเฉพาะยาเดียวแต่จะกินเกินเจ็ดวันถ้าเป็นยาเดียวเพราะว่ามันจะทำลายธาตุ ทำลายธาตุยังไงก็คือสมมุติว่าไผ่น้ำไผ่น้ำจัดอยู่ใน ตระกูลของ ขับปัสสาวะบำรุงธาตุไฟ ก็มีรสจืด ทีนี้พอมีรสจืดเนี่ย มันก็จะไปบำรุงธาตุไฟ แต่บำรุงธาตุไฟถ้าบำรุงนานเกินไปก็เหมือนกับว่าเราใส่ฟืนมากเกินไปมันก็ลุกมากเกินไปทำให้ธาตุไฟเราเสียสมดุลอีกนะครับ ถ้ากินเกินเจ็ดวันแล้วต้องหยุดพักสักสามวันค่อยกลับไปกินใหม่ถ้าไม่งั้น จะทำให้เราเสียสมดุลเสียสมดุลเป็นยังไง เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆอากาศก็ยิ่งเปลี่ยนบ่อยตัวเราก็มีปัญหาอยู่เรื่อยๆทีนี้เราก็ต้องไปแก้กลับ โหวุ่นวายกันมากเลย ถ้าเกิดว่ากิน สัก เจ็ดวันแล้วก็หยุดไปให้ร่างกายมันขับพิษออกเอง แล้วเราค่อยกลับมากินใหม่ ร่างกายเราก็จะไม่มีปัญหานะครับ เอาละทีนี้พอได้อย่างนี้เราก็ไปล้างให้สะอาดแล้วก็ ต้ม ต้มใส่น้ำแค่ท่วมยากินครั้งละหนึ่งแก้วเช้าเย็น แต่ถ้าสมมุติว่าคนที่เป็นไตวายนะครับกินกินน้ำเยอะไม่ได้เนี่ย เราก็ให้กินมีวิธีกินกินทีละช้อนช้อนหนึ่งห่างกันสักชั่วโมงหนึ่งกินช้อนหนึ่งชั่วโมงหนึ่งกินช้อนหนึ่งกินไปจนกว่าไตจะทำงานได้ถ้าพวกไตไตวายแล้วนะครับ ทีนี้เราก็พอรู้วิธีกินวิธีใช้อย่างนี้แล้วก็เอาไปทำเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นอันตรายถ้าเป็นอันตรายคนที่เคยใช้ก็อย่างที่ผมเนี่ยมาบอกว่า เออถ้าเป็นพวกไตวายแล้วไตไม่ทำงานแล้วก็ให้กินทีละน้อยแต่ถ้าพวกไตยังแข็งแรงยัง ยังไม่วายยังเป็นแค่ไตเสื่อมธรรมดาเนี่ยเราก็กินครั้งละหนึ่งแก้วหรือครึ่งแก้วได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กันไปนะครับ